ผมไม่รู้ว่าความเป็นเด็กที่อยู่ในร่างผู้ใหญ่ของผม จะหมดลงไปเมื่อไหร่ ความสงสัย ความอยากรู้อยากเห็น ความหลงใหลในการผจญภัย คือชิ้นส่วนที่จะทำให้ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ได้ออกเดินทางไปพบเจอกับเด็กน้อยคนเดิม ที่อยู่ในตัวเขา
One, two, three, one, two, three. No sleep, my veins run dry, I'm empty. I can't see, I'm blinded by this concrete. And I should call you, see what you've been up to. I've been wondering, how far did you go in seven months? I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am alone, how to move on without you, you, you. Without you, you, you. New face, same old good anxiety. Where's your irony? Just smile wide, 'cause I got everything I need, but not what I wanted. 'Cause I just wanted you. And if I could, I'd leave the city too. I don't blame you. And I should
สวัสดีทุกคน
see what you've been
วันนี้ผมโบ๊ทละวางทางก็จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นสายการบินเวียดนามแอร์ไลน์แล้วก็ไปลงที่ฮานอย แล้วก็ต่อจากฮานอยเนี่ยไปลงที่นาริตะญี่ปุ่น ที่เราเลือกสองต่อเนี่ยเพราะว่า เพราะว่ามันถูก เชื่อป่าว่าการบินสองต่อเนี่ยมันเสียเวลานะ แต่ว่ามันก็จะประหยัดไปประมาณ สี่ถึงห้าพัน เลยทีเดียว แต่ถ้าบินตรงถ้าใครแบบว่าเออเวลามีจำกัดเงี้ยก็บินตรงไปเลย ก็ใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงหรือ หก ชั่วโมงนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะทุกคน
ทุกครั้งที่ผมกำลังจะล่องลอยไปพร้อมกับเจ้านกเหล็กตัวมหึมา ผมมักนึกถึงความไม่แน่นอนของชีวิตเสมอ มันมีอะไรบ้างนะที่เราอยากทำแต่เรายังไม่มีโอกาสได้ทำ และมันมีอะไรบ้างที่เราอยากทำและเราได้ทำไปแล้ว อืม มันคงเป็นเรื่องที่น่าเศร้า หากเราต้องจากไปด้วยอารมณ์ที่ยังติดค้างกับบางสิ่งบางอย่าง ที่เราอยากทำแต่ยังไม่ได้ทำ
ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่เวียดนาม เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกนะที่เรามาเวียดนาม แต่เราไม่ได้มาเที่ยวเวียดนามนะ มารอเปลี่ยนเครื่องไปญี่ปุ่น นี่ก็สี่ทุ่ม กว่าจะได้ขึ้นเครื่องอีกทีก็ตีหนึ่ง เราก็เลยออกมาหาอะไรกินหน่อย จริงๆก็ไม่ได้หิวหรอก เพราะว่ากินจากที่เมืองไทยมาแล้วก็สองจาน นี่เขาก็เรียกว่า บุ๋นมันเป็นอาหารเวียดนาม จริงๆมันก็ ก็คล้ายๆกับเส้นขนมจีนนะ อืม แล้วก็ ปกติที่เนี่ยอาหารที่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เขาก็จะใส่ ซอสพริก ซึ่งปกติบ้านเราเขาก็ไม่กินแบบนี้นะ นี่เขาบอกว่าต้องใส่ซอสพริกด้วย แล้วก็ ผัก ที่นี่เขาให้ผัก อาหารหลายๆอย่างอะไรเนี่ย จะต้องมีผักมาตลอด คนเวียดนามกินผักกันเยอะเหมือนกันนะ อืม ตอนแรกจะมากินเฝอ เฝอเส้นมันก็จะคล้ายๆเส้นเล็กอะ่ะ มันก็จะ หนาโตกว่านี้หน่อย แต่พอดีว่าหมด แต่ที่เมืองไทยก็มี เราก็เคยกินที่เมืองไทยแหละว่า แต่เราเราไม่เคยกินที่เวียดนามไง ก็เลยอยากรู้ว่า มันจะเหมือนกันไหม ก็ เค็มๆนะ รู้สึกน้ำเค็มอ่ะ อืม นั่นแหละทุกคน โอเค เดี๋ยว ขอกินก่อนแล้วกัน แล้วก็ ไปเจอกันอีกทีที่ ญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะ เพราะว่าอาจจะต้องไปแอบงีบ สักแป๊บนึงอ่ะก่อนขึ้นเครื่องอ่ะ โอเค สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้ว เรากลายเป็น Japanese style ตอนนี้เราอยู่ที่นาริตะ ก็ เดี๋ยวจะนั่งรถไฟเข้าไปที่โตเกียว แล้วก็หาอะไรกินก่อนแป๊บหนึ่ง ก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยัง จุดหมายปลายทางอีกที่หนึ่ง นะ เดี๋ยวเราบอกว่าเราจะไปไหนวันนี้ แต่ เดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนตั๋วก่อน คือเรามีตั๋ว เจ อาร์ Pass เจ อาร์ Pass ก็คือตั๋วที่สามารถขึ้นรถไฟที่เป็นของบริษัท เจ อาร์ เนี่ยได้ทุกสายทุกที่เลย เหมือนกับว่าซื้อเหมาอ่ะ เหมาซื้ออ่ะ เออ พอมีตั๋วเนี้ยปุ๊บเราก็ ไปได้หมด มันก็จะประหยัดการเดินทาง มากเลย ตั๋วเนี้ยคนญี่ปุ่นใช้ไม่ได้ เขามีให้สำหรับ นักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่น เราซื้อแบบหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวัน นะทุกคน เดี๋ยวเรา เอาตั๋ว เจ อาร์ ให้ดู นี่ นี่คือ Japan Rail Pass นะทุกคน คือว่าเราทริปเนี้ยเราเดินทางสองคน เรามีทีมงานมาด้วย ก็เลยซื้อสองใบ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงานของเราเนี่ยเข้าไปแลกตั๋วที่ เจ อาร์ มันก็จะ รอคิวนิดนึง แล้วเดี๋ยวพอเราได้ เจ อาร์ ตัวนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ค่อยไปแล่นกันในญี่ปุ่นนะทุกคน อ่ะ ไป เดี๋ยวไปแลกก่อน
กระดาษใบยาวๆที่เราถือเราได้มาจากเมืองไทย มันยังไม่ได้ระบุวันเวลาในการใช้ เราต้องไปออกบัตรใหม่เป็นบัตรเล็กๆที่สำหรับสอดผ่านประตูสถานีรถไฟ เราจะเริ่มใช้วันไหนเราก็แจ้งเจ้าหน้าที่ได้เลย
หลังจากที่หมดโควิดเนี่ย โอ้โห ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่คนหลั่งไหลกันมาเยอะมาก เมื่อกี้ตรงตมเนี่ยก็เข้าแถวยาว และตอนเนี้ยไอ้ตรง ตรง เจ อาร์ ที่เขาจะเปลี่ยนตั๋วนะ ตั๋วที่เราบอกอ่ะ ก็คนเยอะมากเข้าแถวแบบรอนานเลยเนี่ย ข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ไม่เคยมาญี่ปุ่นนะทุกคน คือญี่ปุ่นเนี่ยไม่ต้องใช้วีซ่า เราสามารถที่จะมาเที่ยวได้ สิบห้า วัน ภายใน สิบห้า วันเนี่ยก็ไม่ต้องใช้วีซ่า แต่ถ้าใครจะมามากกว่านี้อาจจะต้องขอวีซ่าเพิ่มนะทุกคน แต่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวอ่ะก็มาเที่ยวแบบเต็มที่อ่ะก็ไม่เกิน สิบห้า วันหรอกนะ มันทำให้การมาญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างง่ายขึ้น คนก็เลยหลั่งไหลกันมาเยอะมาก บนเครื่องอ่ะที่เราเห็นนะก็มีคนไทยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่พอลงมาตรงนี้ก็มีชาวตะวันตกเยอะอยู่เหมือนกัน เยอะอยู่เหมือนกัน เราไม่ค่อยเห็น ยุคนี้ไม่ค่อยมีใครแบกเป้กันเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋าแบบล้อลากกันทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน เออ มันหมดยุคที่จะมาแบกเป้เมื่อยหลังแล้ว แต่ว่าวันนี้เราเอาเป้ขึ้นหลังมา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปแคมปิ้ง จะมีการแคมปิ้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในทริปนี้นะทุกคน เดี๋ยวรอดูแล้วกันทีมงานของเราครับ เอาเต่ามาด้วย นี่เอาเต่ามาด้วย โอ้ย ไป ตอนนี้เราก็จะเข้าโตเกียวกันก่อน รถไฟมา สิบโมงสี่สิบห้า ญี่ปุ่นนี่เรื่องความตรงเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงเขาเป๊ะเป็นวินาที เพราะฉะนั้นเราจะมาโอเอแบบคนไทยไม่ได้นะ คนไทยนี่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตรงเวลาเท่าไหร่ แต่ว่าญี่ปุ่นนี่ตรงเป๊ะเลย ไป
いちばん線のドアが閉まります。ご注意ください。
ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ท่ามกลางการความวุ่นวาย เพราะว่าเรามาช่วงเวลาพักเที่ยงของคนที่นี่พอดีเลย ที่นี่คือสถานีโตเกียว ใจกลางเมืองหลวง โอ้ แล้วเราก็กำลังหาอาหารกลางวันกินด้วยทุกคน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ โอ้โห ไม่รู้ว่าร้านที่เราดูดูกันอยู่เนี่ย มันจะเข้าแถวคิวยาวหรือเปล่า นี่ก็เป็นมื้อแรกของเราที่ Japan อุด้งอุด้งอุด้งอันนี้เทมปุรุเทมปุระกุ้ง แล้วก็ไข่ต้ม
เรากำลังจะต่อรถไฟความเร็วสูงที่เรียกว่าชินคันเซ็นเพื่อไปที่จังหวัดนากาโน่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของโตเกียวประมาณ สองร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาเพียงชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ชินคันเซ็นแปลว่าเส้นทางหลักสายใหม่ โดยเปิดเส้นทางแรกคือโตเกียวโอซาก้าเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหกสี่ ซึ่งปีนั้นเป็นปีที่ญี่ปุ่นได้เป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันโอลิมปิกฤดูร้อนครั้งที่ สิบแปด ณ กรุงโตเกียว ถือเป็นครั้งแรกในทวีปเอเชีย และยังมีการถ่ายทอดสดพิธีเปิดผ่านดาวเทียมข้ามประเทศเป็นครั้งแรกของโลกด้วย โอลิมปิกครั้งนั้นทำให้ญี่ปุ่นไม่ใช่ตัววายร้ายในสายตาชาวโลกจากสงครามโลกอีกต่อไป แต่เป็นมิตรภาพกับเพื่อนทั่วโลก ปัจจุบันรถไฟชินคันเซ็นได้เชื่อมหัวเมืองใหญ่ๆเกือบทุกหัวเมือง ทำให้การเดินทางไกลนั้นสะดวกมากขึ้น ถ้าครั้งนี้เราไม่มีตั๋ว เจ อาร์ Pass เราต้องจ่ายการเดินทางครั้งนี้ถึง แปดพัน เยน หรือประมาณ สองพัน บาทเลยทีเดียว ซึ่งเราได้ซื้อตั๋ว เจ อาร์ Pass มาในราคา เจ็ดพันหกร้อย บาท ราคาเนี้ยในช่วงเวลาเดือนพฤษภาปี สองพันยี่สิบสาม
ทุกคนตอนนี้เราก็ อยู่ที่เมืองมัตสึโมโตะ เมืองมัตสึโมโตะเนี่ยเป็นเมืองที่ อยู่ในจังหวัด นากาโนะ อุ้ย ปากแตกเลยอะ อากาศเย็นกันเนี่ย ก็อุณหภูมิ อยู่ที่ สิบ สิบกว่า ตอนเช้าตอนที่ลงเครื่องเนี่ยเขาบอกว่าสิบหกแต่ตอนนี้เราว่าตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นะเพราะว่ามันมีแดด มัตสึโมโตะ จะเป็นที่เราจะนอนคืนแรก ของที่ญี่ปุ่น นะทุกคน เราต้องนั่ง รถไฟเนี่ย จากที่ โตเกียว มาลงที่ นากาโน่และจากนากาโน่นากาโน่เนี่ยเราก็นั่งรถไฟมาลงที่มัตสึโมโตะ เพื่อที่พรุ่งนี้เราจะไปแคมปิ้งกันที่ คามิโกจิ นะทุกคน คามิโกจิเนี่ยนั่งรถไฟไปไม่ได้ต้องนั่งรถบัสไปเพราะว่ามันเข้าไปในป่าในเขาเลย ถ้าใครมาญี่ปุ่นก็ ข้ามทางม้าลายนะทุกคน ไม่เหมือนบ้านเรานะ ทางม้าลายที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์ <laughs> บ้านเราทางม้าลายไม่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็อย่าไปข้ามทางที่มันไม่ใช่ทางม้าลาย มันจะขายหน้าเขาไม่ใช่อะไร เขาไม่ทำกัน เพราะฉะนั้น เราก็ต้อง เคารพกฎตามแบบที่เขาทำ เดี๋ยวเขาจะว่าได้นะว่าเป็นคนไทย แล้วมาทำ แบบผิดกฎอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็เดินมาที่ เป็น ป้ายรถเมล์เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถเมล์ไปที่พักของเรา เขาบอกว่ารถเมล์มันจะเข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันไป วันนี้เราจะมาพักกันที่บ้านพักแบบเรียวกังนะทุกคน เขาบอกว่าห้องนี้ โอ้ Japanese style เยี่ยมเลย อุ่นดี ว้าว ทุกคน ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่พักที่เป็นแบบเรียวกัง ก็คือจะมีการนอนแบบญี่ปุ่นนอนบน ฟูก แล้วก็เดี๋ยวเรา จะออกไปหา เสบียงกลังพวก ของสด เตรียมสำหรับพรุ่งนี้ที่เราจะไปคามิโคจิ คามิโคจิเนี่ย แบบที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันเป็นอุทยาน มันก็มีอาหารขายแหละ แต่เราอยากจะเตรียมไปก่อนดีกว่า กลัวว่าเดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วอาจจะ ไม่มี แล้วก็จะไปดูเรื่องของ รถบัสที่ที่จะพาเรา จากไอ้ที่จุดจุดเมื่อกี้ จุดตรงสถานีรถไฟเนี่ย วิ่งเข้าไปที่อุทยาน เดี๋ยวเราจะไปดูว่า มันจะขึ้นตรงไหน ตารางเวลายังไงบ้าง นะทุกคน ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นเดี๋ยว ก็ต้องรีบออกไปละ นี่ก็หกโมงละ หกโมงยังมี ยังมีแดดอยู่เลย อากาศที่นี่ดีเมื่อกี้เช็คแล้วอุณหภูมิสิบแปด ตอนกลางคืนน่าจะลงมา เหลือประมาณสิบ น่าจะหนาวอยู่หนาวอยู่เหมือนกัน นากาโน่มันเป็นเมืองที่หนาว เออแล้วก็มาซึโมโตะเนี่ยมันก็ฉีกออกไปเข้าไปอยู่ในในใกล้กับธรรมชาติใกล้กับป่าเขาอีก มันก็เลยแบบยิ่งหนาวยิ่งหนาวมากกว่าเดิมนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราออกไปเดินแบบตัวเบาบ้างละ <laughs> ไม่ไหววันนี้แบกกระเป๋าใบนี้ก็ ยี่สิบสี่โลอ่ะเออ เออที่นี่ก็ดีนะมีการแบบจอดรถจักรยานด้วยไม่เคยเห็นเลย อันนี้ก็คือจอดหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีแรกเนี่ยฟรี ก็ถ้าเกินนี้ก็ชั่วโมงละร้อยเยน นะทุกคนอย่างนี้เขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาแบ่งเป็นฝั่ง อันนี้คือรายรายชั่วโมง ส่วนอันนี้ก็เป็นรายเดือนใครจอดรายเดือนก็มาฝั่งนี้ใครจอดแป๊บเดียวก็มาฝั่งนี้ทุกคนไป เราไปกินข้าวกัน
辛味噌一つで、はい。以上でよろしいですか。
あ、これプラス卵もできますか？
卵、はい、 extra meat の卵と。はい。はい。にばめの白がお一つ。以上でよろしいですか。はい、ありがとうございます。